สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็เข้าสู่บทเรียนออนไลน์ในช่วงสถานการณ์แพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นะคะ ในวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม หน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะ เรื่องอาหารประเภทสำรับจากโรงเรียนถนอมศิษย์วิทยานะคะ ก็เจอกับครูนิดในในวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยีนะคะ ก็เข้าสู่บทเรียนใน อี พี ที่สิบห้า เลยนะคะ นักเรียนเรื่องอาหารประเภทสำรับนะคะ ก็ยังอยู่ในเรื่องของความสำคัญของอาหารประเภทสำรับนะคะ ก็ยังไงก็จัดนะให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ สะท้อนถึงวิถีชีวิตการดำรงชีวิตและวัฒนธรรมในการบริโภคอาหารของไทยนะคะ ก็จะเป็น ส่วนที่สองก็ได้รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ มีความหลากหลาย และได้รับสารอาหารครบถ้วนนะคะ ในเรื่องของความสำคัญของอาหาร ต่อมานะคะ ช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอให้พลังงานเสริมสร้างภูมิต้านทานโรคได้นะคะ ส่วนที่สี่นะคะ มีความสมดุลในขณะรับประทานอาหาร เพราะอาหารถูกจัดวางในภาชนะที่เหมาะสมนะคะ ดูต่อมานะคะ มาดูเรื่องศิลปะนะคะ หัวข้อศิลปะในการจัดอาหารนะและตกแต่งอาหารประเภทสำรับนะก็จะเป็นศาสตร์อย่างหนึ่งนะคะในการจัด เพราะเพื่อที่จะให้มันมีความไงคะน่ารับประทานนะคะ ดูในหนังสือหน้า สี่สิบเก้า นะคะ นักเรียนก็เปิดหนังสือหน้า สี่สิบเก้า เลยนะคะ ศิลปะได้เข้ามามีส่วนร่วมนะคะ ในการจัดอาหารและตกแต่งอาหารนะ เป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่ช่วยทำให้อาหารมีสีสันที่สวยงาม ชวนให้รับประทานมากยิ่งขึ้น นะคะ ผู้ประกอบอาหารจึงต้องนำความรู้เกี่ยวกับจัดองค์ประกอบศิลป์มาประยุกต์ใช้ให้ควบคู่กันนะคะ ดังนั้นเป็นการจัด นำทัศนธาตุมาจัดวางก็คือศิลปะนะคะ ในการจัดเพื่อสร้างรูปแบบอย่างเหมาะสมลงตัว มีความสวยงามและความกลมกลืนกันนะคะ ในการจัดอาหารในแต่ละ ชุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารจัดอาหารที่บ้าน หรือว่าในกิจกรรม ที่จะเป็นเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นงานทำบุญงานบวชหรืองานแต่งต่างๆนะคะ ก็เราก็ต้องมีศิลปะในการจัดเพื่อที่จะให้อาหารเนี่ยน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นนะคะ มันก็เป็นวิธีการอย่างหนึ่งนะคะ ที่นักเรียนน่าจะเรียนรู้ไปในตัวนะคะ เป็นการเป็นขั้นพื้นฐานก็คือเอาศิลปะมาช่วยนั่นเอง ดูต่อมาเลยนะคะ ศิลปะในการจัดและตกแต่งอาหารประเภทสำรับเนี่ย จัดนะอันที่หนึ่งก็คือจัดแบบมีเอกภาพ จัดยังไงคะ แบบมีเอกภาพ ก็เอาเป็นเรื่องของสีนั่นเองนะคะ รูปทรงของอาหารเราจะต้องดูว่าภาชนะที่ไปจัดเนี่ย ไปในทางเดียวกันไหม อาหารส่วนใหญ่เนี่ย คนที่ได้รับเนี่ย จะเป็นอย่างไรนะคะ จะดูโทนสีร้อนจะช่วยในการกระตุ้นความอยากของอาหารได้เห็นไหมคะ เช่นสีเหลืองสีส้ม สีน้ำตาลอมส้มเนี่ยมันก็จะกระตุ้นความอยากให้น่ารับประทานยิ่งขึ้นถ้าเกิดเราจัดให้มันดีนะคะมักอยู่ในอาหารทอดกรอบอาหาร อบนะคะอาหารปิ้งย่างนะคะ สีโทนเย็นเนี่ยอย่างเช่นสีเขียวสีขาวสีน้ำเงินสีฟ้าเนี่ยกระตุ้นความรู้สึกให้มีความอยากอาหารได้เช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูสีด้วยในการจัดวางอาหารนะคะเพื่อกระตุ้นให้น่ารับประทานยิ่งขึ้นนะคะการจัดการใช้ วัสดุอ่าอันอันเราเราก็ดูในเรื่องของอาหารไปแล้วเราก็มาดูเรื่องการจัดนะคะว่าเราจะจัดแบบไหนให้มันมีเอกภาพน่ารับประทาน นะคะ ต่อมานะคะจัดแบบ มีความสมดุลเป็นยังไงความสมดุลก็คือจัดอาหาร ให้มีความเหมาะสมนะคะทั้งในเรื่องของปริมาณและสีสันนะคะ ตกแต่งหรือว่าตำแหน่งเนี่ยจะเป็นเต็มจานหรือวางเพียง ส่วนใดส่วนหนึ่งของจานก็ได้นะคะ แต่ต้องดูให้มีความพอดีนะคะควรเลือกภาชนะใส่อาหารเนี่ย ให้มันในวางประกอบอาหารเนี่ยต้องเสริมส่งด้วยตัวอาหารนะคะให้ดูน่ารับประทานยิ่งขึ้นนะคะ สิ่งอื่นที่ไม่ใช่จานชามก็สามารถนำใส่มาวาง สิ่งของที่มันไม่ใช่อาหารที่มันมาเป็นประดับก็สามารถมาประดับได้เหมือนกันนะคะเช่น แผ่นหินแกรนิตสีเข้มสวยงามเนี่ยเรามาวางไว้หรือว่ามามาเป็น เขียงไม้สะอาดสะอาดมีลายไม้ลายวงวงปลีของไม้เนี่ยมาวางเป็นเป็น ถาดรองนะคะ ก็ได้นะคะ มันก็จะดูสีสันสวยงามหรือแม้แต่ใบไม้ดอกไม้กลีบดอกไม้ต่างๆเนี่ย เราก็เอามาประดับตกแต่งได้นะคะให้เกิดความสมดุลของของในในในจานนั้นๆนะคะนักเรียน ดูต่อมานะคะจัดแบบความกลมกลืนกลมกลืนยังไงคะก็จะต้องมีความเหมาะสม ลงตัวกันระหว่างอาหารและภาชนะที่ใส่เช่นอาหารแห้งควรจัดใส่ลงจาน อาหารประเภทน้ำควรจัดใส่ชามหรือถ้วยผลไม้ควรจัดวางในตะกร้าเป็นต้นนะคะ เห็นไหมคะการจัดให้มีความกลมกลืนนะคะลงตัวของอาหารภาชนะที่ใส่เช่นอาหารแห้งนะคะเราก็จัดให้มันวางให้มันพอดีกลมกลืนนะคะผลไม้ที่เราหั่น ดีไซน์ออกมา ก็วางไม่ต้องเยอะเห็นไหมคะวางให้มันพอดีนะคะรูปทรงของจัดเราก็อาจจะเป็นตักออกมาเป็นกลมๆหรือว่าหั่นออกมาเป็นชิ้นตกแต่งให้สวยงามเห็นไหมคะแตงโมนะคะดูน่ารับประทานยิ่งขึ้นเห็นไหมคะ อันนี้จัดแบบกลมกลืนนะคะไม่ต้องเยอะเกินไปนะคะแถวหนึ่ง แถวนิดนึงเห็นไหมคะดูแล้วสวยงามน่ารับประทานยิ่งขึ้นนะคะสีสันนี่กระตุ้นเลย ต่อมานะคะจัดแบบความขัดแย้งนะคะจัดแบบความขัดแย้งเนี่ยจัดอาหารให้มีลักษณะของรูปร่างขนาดสีสันที่แตกต่างกันนะคะ ดูนะคะสีสัน วางให้มันแตกต่างกันนะคะให้มันเหมือนกับว่าเป็นจุดเด่นออกมานะคะในการจัดนะคะจัดแบบขัดแย้งตัดกันส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของสีนะคะโดยใช้คู่สีตรงกันข้ามเพื่อดึงดูดสายตาให้ดูน่ารับประทานเช่นคู่สีตรงกันข้ามดังนั้นแดงก็ตรงข้ามกับเขียวไปเลยเหลืองก็ตรงข้ามกับม่วงนะคะส้มก็ตรงข้ามกับขาวอ่าเห็นไหมคะเป็นต้นเนี่ย สลัดผักสีเขียวสดถ้าลองใส่มะเขือเทศ เชอรี่หรือโปรยทับทิมลงไปสีแดงสดลงไปเนี่ยสลัดผักสีเขียวเนี่ยธรรมดาก็จะกลายเป็นดูน่ารับประทานยิ่งขึ้นนะคะอันนี้ก็คือแนะนำในการจัดนะคะจัดแบบขัดความขัดแย้ง ต่อมามาดูจังหวะนะคะจังหวะก็คือการตกแต่งด้วยซอสครีมนะคะราดเข้าไป หยดให้มีช่วงจังหวะที่พอเหมาะพอดีไม่ใหญ่หรือเล็กเกินไปนะคะมีระยะห่างนะคะให้พอเหมาะนะคะ สะบัด ตาก โรยการเคาะแป้งโรยนะคะผงโกโก้นะคะหรืออื่นๆที่พอดีตามความเหมาะสมของอาหารชนิดนั้นๆนะคะ ต่อมานะคะการเน้นหรือจุดสนใจจัดให้มีส่วนหนึ่งส่วนใดเด่นขึ้นเพื่อป้องกันอาหารนะคะกลมกลืนกันทั้งจานนะคะอันนี้ ต่อมานะคะสัดส่วนจัดให้มีองค์ประกอบทั้งหมดของอาหารทั้งขนาดรูปสร้างรูปทรงมีความสัมพันธ์และเหมาะสมกันนะคะ อันนี้ก็คือสัดส่วนนะคะให้พอดีอย่าให้แน่นเกินไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในเรื่องของศิลปะในการจัดอาหารมันก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะให้ทำให้เกิดน่ารับประทานยิ่งขึ้นนะคะสุดท้ายนี้ครูก็ขอฝาก ในเรื่องของการจัดอาหารไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน